ถ้าไม่มีเงินจ่ายก็ลงค่ะ
กระเป๋าเงินฉันหายจริงๆค่ะถ้าถึงบ้านแล้วฉันจะจ่ายให้ค่ะ
ดูจากสภาพแล้วไม่น่ามีเงิน เสียเวลาจริงๆ เอาหมวกที่คืนมา
พี่คะ เดี๋ยว คุณคะฉันขอยืมโทรศัพท์คุณหน่อยได้ไหมคะ พอดีกระเป๋าฉันหายนะคะ
มิจฉาชีพหรือเปล่านะ ดูจากการแต่งตัวก็ไม่น่าใช่ เอาไงดี แป๊บเดียวคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
นี่ครับ แต่คุณอย่าโทรนานนะครับ เงินในโทรศัพท์ผมน่าจะเหลือไม่ถึง20
ขอบคุณค่ะ
รหัสปลดล็อก4321นะครับ
รปภ.คะ รบกวนช่วยเลื่อนรถให้หน่อย
อ๋อได้ครับ คุณรอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมมา
คุณคะโทรศัพท์ค่ะ
เติ้ล ตอนนี้น้องเข้าห้องผ่าตัดด่วน ต้องการใช้เงิน60,000เติ้ลพอจะมีเงินให้แม่ไหม
ฮัลโหลค่ะคุณหยง ฉันเองนะคะ คุณช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมคะ
รอนานไหมครับ อ่ะคนละกล่อง
ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับโทรศัพท์นี้ด้วย
ไม่เป็นไรครับ
ว่าแต่ คุณทำงานที่นี่นานหรือยังคะ
5 ปีได้แล้วครับ คุณถามทำไมล่ะครับ
ฉันขอเสียมารยาทหน่อยนะคะ คุณทำงานอยู่ที่นี่ได้เงินเดือนเท่าไหร่หรอ
9,000 ครับ แต่ถ้าควงกะก็ได้12,000สวัสดีครับ คุณมาติดต่ออะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ ฉันมาหาคุณแพมค่ะ
กดมาครบอยู่ใช่ไหมคะ
ครบค่ะ นี่ค่ะ
เมื่อกี้แม่ของคุณโทรมา แม่คุณบอกว่า น้องของคุณต้องเข้าผ่าตัดด่วนจำเป็นต้องใช้เงินก้อน นี่เป็นคำขอบคุณที่คุณช่วยฉัน คุณเอาเงินนี่ไปเป็นค่ารักษาให้น้องนะ
แต่คุณครับ เงินนี่
เราไปเถอะค่ะ ฉันไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร ตอนนี้ถือว่าเราหายกันแล้วนะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ แล้วเดี๋ยวผมจะรีบหาเงินมาคืนให้นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณไม่ต้องเอามาคืนฉันก็ได้ ฉันเต็มใจให้ ขอให้น้องของคุณหายเร็วๆนะ อย่าลืมโทรบอกแม่ด้วยล่ะ
รปภ มานี่หน่อย
ผมขอบคุณแทนน้องสาวผมด้วยนะครับ งั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
คุณแพมคะ ให้เงินเขาไปเยอะขนาดนั้น มันจะดีเหรอคะ ทำไมไม่ให้เขายืมล่ะคะ
จำไว้นะคุณหยง ชีวิตคนเราทุกคนต่างมีความลำบากที่แตกต่างกัน ถ้าเราไม่เดือดร้อน อะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วย คุณดูเขาสิ เขาลำบากขนาดนั้น ยังอุตส่าห์ซื้อข้าวมาฝากฉันเลย อีกอย่างฉันก็มีโอกาสมากกว่าเขา แล้วก็มีโอกาสหาเงินได้มากกว่าเขา เงินแค่นั้นหาเมื่อไหร่ก็ได้ จริงไหม
ฉันคิดไม่ผิดเลยนะคะ ที่มีเจ้านายเป็นแบบอย่าง